อี พีสองก็จูบ
แซวชาวบ้านเขาไปเยอะเลย
อี พี สองก็จูบเลยลูก
มันต้องอย่างนั้นตรงๆเลยมันต้องเป็นยังไงบ้าง
ครับผม อี พีสองจูบไปแล้ว
อ่า
แค่น้ำจิ้มแค่เศษพริกในน้ำจิ้มเฉย
จริงเหรอมันแซ่บกว่านี้อีกเห
โอ้โห
แซ่บกว่านี้ในเรื่อง
รอ
จริงจริง
แซ่บกว่านี้เยอะ
โอ้โห
ห้าหกอี
มากครับ
พี ไม่มีอะไรนะ
มีมี
มีแต่ต้องไปดูใน
เออ
uncut นะ
แต่ใดๆแต่ใดๆรีวิวเรื่องจูบก่อนค่ะ
ต้องดูใน uncut นะ
ครับ
เป็นยังไงฉากจูบเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงวันนั้นแป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จเลย
ไปเลยเลย
เออ
เลย
ไวจังเลยอ่ะจูเนียร์
หมายถึง
เออ
เสร็จแล้วเหรอไวจังอ่ะ
ไวจังเลยลูก
เออ
หมายหมายถึงคนละเศษครับ
อ๋อเหรอ
อ่า กับ
ไปไงต่อเลยเนี่ย
อ่
อ่า
สีนั้นเสร็จเลย
า
ไม่เปรี้ยว
เออ
เฮ้ยก็แย่อยู่ดี
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน อ่ะอ่ะงั้น
มันมีมันมีของมีเขินมีอะไรกันบ้างไหมคะ
อ่ะ
ไม่มีด้วยเวลาตอนนั้นเนาะมันมันถ่ายแบบช่วงระหว่างภาพระหว่างแสงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆแล้วซีนนั้นมันถ่ายมันถ่ายช่วงแรกๆหรือว่าถ่ายช่วงหลังๆที่เรา
แรกๆเลย
แรกๆครับ
แรกๆเลยเหรอ
แรก
แรกๆเลย
เคมีเราจูนติดกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
พวกเราค่อนข้างมีฝีมือ
เออ
professional อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ๆเขินโอ้เขิน
โอ้อันนี้เขิน อันนี้เขินจริง
เขินเลย
คือเอาสองคนอ่ะไม่เป็นปัญหาหรอก
เออ
แต่พอมี
คนอื่น
อ่า
คนอื่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ตอนนี้กล้าหันไปสบตากันไหม
ไม่ไหว อะไรนะครับ
กล้าหันไปสบตากันไหม
โอ้ยกล้า
กล้ามองตา
กล้าดิ
กล้ามองตากันไหม
กล้ากล้ากล้า
โอ้ยนี่ไม่ใช่คู่รักแล้วนะเนี่ย
ไอ้จริงๆผลงานออกมาสองอีพีแล้วรู้สึก
อ่ะกับกับสอง อีพี ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ครับผม
ยังไงบ้างน้องพูดก่อนก็ได้ลูก
ครับก็ ก็ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรก็ตามภาพที่คิดไว้ครับผมก็รู้สึก
ครับ
ตรงตามภาพของตัวเองแล้วรู้สึกว่าแบบ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่เราหวังไว้ด้วยครับผม
เออ
โอ้เสียใจเลยอะเป็น
แล้วก็ ขอบคุณคนดูด้วยที่ติดตามเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเป็นกังวลว่าจะไม่เหมือนใน
น้องที่จะมีอะไร
นิยาย
เอ่อนิยายในภาพที่คนอื่นคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่าเราก็อ่าน feedback จากคนดู
ครับใช่ครับอ่านอ่านอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ
พี่เดียล่ะครับเขาชมว่าไงบ้าง
ครับผม โอ้ชมเยอะเลยครับ
เออ
อ่าชมว่าอ่ะชมว่าชมว่าชมว่าอ่ะชมว่าชมว่า
จะเริ่มชมตัวเองอีกแล้วอะ
การเราละมีใครชมเราบ้าง
ไม่ไม่ไม่แต่เอาไปถึงโดยรวมนะทุกคนชอบซีรีส์มากคือเนื้อเรื่อง
อ่า อ่า
มึงชอบเราไหม
สนุก
อ่า
ชอบเรามากกว่า
อ่าเอาต่อไปได้ไปต่อลูกคุณได้ไป
อ่า
คือ
ต่อค่ะ
คุณได้เป็นเออ
แล้ว คือผมได้ไปดูแอบไปอ่านใน X ของของผู้เขียน
เออ เออ
อ่า
ครับผมคือแล้วแบบเขาเขาดู happy มากกับกับซีรีส์ที่ออกไปอ่ะซึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะตรงกับที่เขาเขียนลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอ้เราเราดีใจนะเราดีใจจริงๆนะไม่ใช่แค่แบบผู้เขียนมีแฟนคลับหลายๆคนเลยแบบพิมพ์บอกว่าสนุกมากอยากติดตามและอยากทุบหลังผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะหลายคนถามว่าเมื่อไหร่เราจะเลิกหลอกกี่โมงเพราะว่าเราออกมาคุณหลอกลูก
มันมันมัน
เลิกหลอกกี่โมง
หลังๆเนี่ยตอนสามเขาเป็น
รอดูต้องรอดู
stalker แล้วครับ
อ่า
ใช่ ก็คือไม่ใช่ดาราแล้วเป็น stalker แล้วทุกวันนี้
แค่เปิดมาไม่กี่แค่เปิดมาไม่กี่ตอนแบบแฟนๆชมว่าทำถึงรู้สึกไงบ้างครับคุณ
happy happy เลยยิ้มไม่ยิ้มไม่ไม่หุบเลยอะ
เออ
อ่า
ยิ้มให้ยิ้มไม่หุบ
หน้าบานเลยทุกวันนี้ครับผม
อ่าอ่าและ
เออ
ยังไม่เจอใครเลยครับ
เดีย
โอ้โห
จูเนียร์ก็ตรงไป
ช็อต feel อะ
ดี
ช็อต
เจอบ้าง
มาก
feel อะ
ดีมาก
ก็ได้
แก้แก้
เนี่ยรู้
มีมีผมพูดเล่นผมพูดเล่นมี
รู้จักวงการบันเทิงไหม
แกล้ง
ที่มีก็จะมีแบบว่าขอทุบหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอ่ะแล้ว อี พี ต่อไป
ไปยังไงคะ
มันจะเกิดอะไรมันจะมีความแบบน่าสนใจยังไง
เอออีหก อีพีที่เหลือมันจะฉ่ำขนาดไหน
เออ
อย่างที่บอกสอง
เออ
อี พี แรกแค่แบบเศษพริกบนน้ำจิ้ม
เสร็จพริก
อ่า
อ๋อ
ที่เหลือคือแบบจะมา
คือยังไง
ไม่มี
ที่เหลือน้ำจิ้มหมดแล้ว ไม่ใช่ ที่เหลือคือแซ่บแน่นอน
อ่า
เอานอกจากความแซ่บแล้วมันเส้นเรื่องมันจะมีอะไรเข้ามาอีกอ่ะสำหรับเรื่องนี้
อันนี้คือ จริงจังขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
ตอบจริงจังไม่เป็นด้วย
อ่าอ่ะด้านที่ฟุก
หน้าที่ฟุกเลย
เออเมื่อกี้เมื่อ
ก็คืออี พีสัตว์
เมื่อกี้จูเนียร์บอกว่า
ฟุกกว่า spoil อีกเหรอ
เออ
โป๊กเมื่อกี้จูเนียร์จูเนียร์บอกว่าเผ็ดแล้วฝั่งเรามันมีหวานมั้งไหมครับคุณ
โอ้ช่วงนี้ผมกำลังตื้อยากอยู่อะครับ
อ่า
เออใจแข็งเออเล่นตัวเล่นตัวช่วงนี้ขมขมอยู่
เล่นตัวเล่นตัว
อ่า ผมไม่ขายหรือเปล่า
ผมเป็นยานะ
ไม่แต่เล่นตัวจะเปิดประตูเข้าเข้าไปในห้องอะนะ
อ่า
ใช่ไหม
ไม่รู้ไงเขาเด็กมาก่อน
ใช่ไหม เล่นตัวนะแต่แบบไม่อยากคุยแต่เดินไปรอที่สะพาน
อ่า อ่า
นี่เล่นตัว
คุณตามมาเหอะคุณตามมาเหอะ
อย่างฟลุ๊กมีคนคอมเมนต์ว่าเรางงกับตัวละครไหมเพราะเหมือนเราเป็นไบโพล่าเล่นเองพูดอยู่คนเดียวในเรื่อง ตั้งแต่ขึ้นเครื่องลงเครื่องเรารู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์นี้
คุยกับแม่ซื้อ
มีหมาอยู่มีหมาให้คุยด้วยอยู่
ตอนไม่มีหมาเราก็คุยคนเดียวนะลูก
มันยังไง
เออมันยังไงมันมันยากไหมการสวิตช์อารมณ์อยู่คนเดียวอ่ะ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
เป็นธรรมชาติใช่ไหม เป็นธรรมชาติ
ก็หลังๆเริ่มละเริ่มละหลังๆชีวิตประจำวันก็เริ่มละเริ่มคุยคนเดียวแล้ว
สองวันจบสามวันจบไงไม่อยาก
ไม่อยากคุยกับเขาเหรอ
อะไรนะ
ไม่อยากคุยกับเขาเหรอ
คุยคุยได้เขาชอบโทรมากวนๆอะไรของเขา ก็อย่างล่าสุดที่บอกไปงานรับรางวัล ไปงานรับรางวัลไปงานรับรางวัลเออเออไม่ใช่ด้วย
พูดเลยพูดเลย
ที่อะไรนะที่ไหนนะ
บอกว่าบอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะน่าจะต้องไปรับรางวัล
เออแล้วบอกว่าอ้าวคุณก็ไปด้วยนี่ว่ารางวัลอะไรวะ
อ่าเดี๋ยวนะครับ
แล้วมันไง
ครับผม
อืม
เขาบอกผู้จัดการว่าเขาบอกว่าหาคนสอนภาษาจีน ไม่มีเลย
ใช่ก็ก็ให้ให้ผู้จัดการหาหาแฟนคนจีนมาสอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออ
พี่ต้อมครับ
ผู้จัดการมีแฟนเยอะเหรอ
ใช่ฮะไม่ก็คืออยากอยากเรียนภาษาจีนด้วยก็บอกผู้จัดการว่า
เอาใจแม่
แล้วผู้จัดการเขาหาให้มาเพราะเขาค่อนข้างได้หลากหลายภาษา
บอกให้เขาหาให้หาครูแต่เขาไปหาอะไรก็ไม่รู้
เออ
เช่นเช่น
หาอะไรหาอะไร
ผมไม่รู้
เช่น
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
หาอะไรหาอะไร
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
อ่า
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
อ่า มันเสียเสียแม่ต่อให้ นี่จะไปครับ
เราต้องไปตามผู้จัดการถึงบาร์โฮสไหมครับคุณจูเนียร์
ปีแล้วปีแล้ว
เออ
แล้วเราก็ตามมา
อ๋อที่แล้วเลยใช่งานนี้เลย
เซ็นทรัลเวิลด์งานเซ็นทรัลเวิลด์
อ่า
ครับผม อะไรนะถามถามเรื่องซีรีส์ดีกว่า
อ่า
ไม่อยากพลาดพิงเขาเยอะ
อ่า
อ่า
ช่วงนี้
ฝากฝาก
โอ้นี่ก็เยอะพอแล้วนะ
เขาจะ
ฝากสี่ อี พี ที่เหลือคือน้ำจิ้ม
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
หกหก
หกอี พี
ฝากฝากไปฝาก อี พี ที่เหลือหน่อยลูกฝาก อีพี
เอาไปที่เหลือ
ที่เหลือหน่อย
อ่ะหก อี พี ที่เหลือมันจะยังไง
ครับผมก็ฝากซีรีส์คุณได้ไปต่อด้วยครับเหลืออีกหก อี พี แล้วก็ มันจะเข้มข้นกว่านี้แน่นอนครับผมถ้าอยากเห็นพวกเรา ว่าทำอะไรกันต่อ
เออ
อ่าพี่เป็ดกลับมาเหรอให้พิมพ์มา
เออให้ให้พิมพ์กลับมาว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
มาเหรอ อ่า
ใช่จริงๆผมผมตามดูทุกเอ่อทุกคอมเมนต์ทุกทุกทุกทวีตทุก
อ่า
X เลยนะครับของทุกคนเลยนะก็อยากให้พิมพ์มาเยอะสนุกดีชอบชอบอ่านครับผม
อ่า
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคโอเค
ขอบคุณครับเด็กๆ insert นิดนึงลูก
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วพี่ต้อม
insert อ่ะ สองคนขอก็นี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ปีนี้เขาหนักกว่าเดิมนะเนี่ยผู้จัดการ
พี่ขอหนึ่งรูปนะ
หนึ่ง